สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Milyn and Family
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ มิลิน and Family ที วี อาน้องแมว
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นอะไรคะมิลิน
เล่นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
เอ้า ก็คือวิธีการเล่นก็คืออันนี้จะเป็นของเล่นไม้จะเป็นกระดาน ผู้เล่นจะอยู่สองฝั่ง หรือสี่คนก็ได้ใช่ไหม
สี่คนได้สามคนได้
อ่าก็คือแต่ละด้านอ่ะ คือทีเนี้ยหน้าที่ของเราก็คือเดินไปให้ถึงแถวสุดท้ายแถวแถวของแถวเนี่ยด้านในสุดของด้านฝั่งตรงข้ามให้ได้
ใช่
และอีกโจทย์หนึ่งที่เราต้องทำก็คือ
ต้องกั้น
กั้นเขา
แต่ต้อง
ใช่
กั้นไม่ให้เขา
ให้เขาไปให้ได้
กั้นแต่ว่าไม่ใช่กั้นบล็อกเขาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ไม่ได้ มันต้องเปิดช่องทางได้ทั้งใน
ต้องมีทางเดิน
ให้เขามีทางเดินไปได้ด้วยก็คือกั้นกันไปกั้นกันมา
ใช่
แต่ต้องทำด่านยากๆ
นั่นเอง
กัน
ถ้าเลือกเดินก็ไม่ต้องกั้น แต่ถ้าเลือกที่จะไม่เดินก็กั้น
ใช่เกมนี้ต้องคิดดีๆตั้งแต่ตอนแรกเลยเพราะว่ามีผลตั้งแต่ตอนแรก
พ่อจะเล่นไหม พ่อจะเล่นไหม
โอเค
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สองสี่
สิบห้าเลยเหรอ
หกแปดสิบสิบสอง
เอา ถ้ามันเหลืออยู่ก็เอาให้มันหมดค่ะ
สามสี่ไม่ไม่ไม่ต้อง
ดันเอาเกินเอาเกินสักยี่สิบไปแฟง
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่ะ ยังยิงยาว
ยังยิงยาวปักเป่ายิงฉุบ
โหไม่ให้เด็กเล่นก่อนนะ
เกม
ยิงฉุบ
พี่ลินเล่นก่อนแล้วสิ
โอเค
ลูกน่าสงสารอ่าเดินแล้วเดินแล้วใจเย็นสิใจเย็นปิดแล้วหนึ่งช่อง
ด้านนี้หรือว่าด้านนี้
เออ
ด้านไหนเอาเอาดีๆคิดดีๆ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
โอเค
ดูดูปิดอย่างเดียวนะไม่เดินเลยนะคิดดีๆนะรีบปิดเนี่ยคิดดีๆนะดูคนอยากชนะดูดูหน้าคนอยากชนะได้ได้ดูดูหน้าคนอยากชนะทั้งคู่ดูดูกับลูกนะกับลูกนะคิดดีๆนะกับลูกนะ
แม่อยากกันหมดนะ
ยังไม่หมด
อันนี้คือปิดปิดหมดแล้วนะ
อันนี้ปิดหมดแล้ว มาได้ฝั่งเดียว
อย่าใช้มาเยอะสิคุณกั้นตัวเองด้วยใช่ไหมเนี่ย
เป็นไรฉันทำได้
อันนี้อันนี้คือเหลือทางออกแค่ทางนี้นะทางออกแค่ทางนี้นะ
ไม่เป็นไรฉันอ้อมไกลๆอ่ะ
ส่วนอันนี้เหลือทางออกแค่ทางนี้นะต้องคิดด้วยนะคุณต้องเข้าทางนี้เหมือนกันนะ
ได้ฉันทำได้
ทำไมรีบรีบกันจังเลยฮะไม่รีบนั่ง ยาวแล้วล่ะเกมเนี้ย
เธอปิดไม่ได้ช่องนี้ปิดไม่ได้แล้ว
ใช่ปิดไม่ได้แล้ว
โอเค
ทรงแบบนี้คุณแม่น่าจะชนะนะ เบรกเบรกเบรกเหลือกี่อันเหลือกี่อันเหลือไม้กี่อัน
สามอัน
เหลือเจ็ดอัน
เจ็ดอันกับสามอัน
<laughs>
อีกคนหนึ่งเดินถึงจุดนี้อีกคนหนึ่งเดินถึงจุดนี้
คุณไม่ดูแลตัวเอง
เป็นไรฉันทำได้
คุณไม่ดูแลเลย
<laughs> คุณ คุณบังตัวเอง
ทำทำไมนิ่งกันจัง
กลับมาที่เดิมแล้ว
เอาเอาเอาสิเอา
แม่ต้องไปทางไหนอ๋อไม่ต้องไป
ไม่เล่นนะ เป็นเกมที่เครียดมากนะคะ ทุกคนเหมือนอยากชนะกันค่ะ จะชนะยังเฮ้ย จะถึงใกล้กันแล้วจะถึงใกล้กันแล้ว
ใกล้มาจุบกันแล้ว
อ่า
โอ้ยมิลินมีโอกาสพอๆกับคุณแม่เลยที่จะชนะ เอาเอาเอา ดูเด็กดูเด็กเขาต้องคิดนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยมันรอด
ไม่มันข้ามได้
ข้ามได้ข้ามได้ใช่
กันไม่ได้
อ๋อมันมีทางตรงนั้นมาเลยนี่ เอาเอา คุณมิลินชนะชัวร์ นี่นะคะคนกำลังจะชนะ
ชนะแล้วค่ะ
โอ้
หนึ่งสองสามไปหนึ่ง
ฉันต้องให้ลูกชนะเว้ยมิลินถึงอยากแบบอุ้ยอยากเล่นมากเลยอย่างเงี้ย เอาเอาดูดูโอ้จะเป็นตั้งแต่ต้นเลยเหรอ ดูอีกคนนึงก็พยายามจะปิดอีกคนนึงก็พยายามจะไอ้นี่ดูดูดู ไม่มีใครยอมใครเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ แม่หนูจะเอาทำไม
อันนี้ปิดแล้ว ก็หนูออกทางนี้ไง
อ๋อหนูไม่รู้
อ๋อนี่ไงหนูปิดอย่างเงี้ย
นี่หนูไม่รู้ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หนูออกทางเดียว เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ไป
แล้วเพื่ออะไรตรงเนี้ย
เพื่ออะไร
แล้วแต่นะ
เสียเสียไม้กระดานปิดไปหนึ่งอันนะคิดดีๆนะคิดดีๆนะ
ไปเลย
เอา
เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้
เห็นไหมลงไหม
ไม่ได้ไม่ได้ หนูปิดหมดแล้วไง
โอ้เกมนี้ใสๆเลยคุณแม่ใสๆเลย <laughs>
ชนะแล้
เนี่ยเป็นเร่งปิดเนี่ยเร่งปิดไงอย่าไปเร่งปิดเห็นไหม
ว
หนึ่ง สองสามสี่
ดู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 ความอยากชนะ
แนวเดียวกันเลยเหรอ
ดูเหรอ
ก๊อปปี้เหรอ
ไม่จริงเหรอ จะกระปิ้งกระเปิ้งทำไม ไม่ได้ไม่ได้
เราไปกินข้าว
เฮ้ยแม่หนูจะไม่เหลือ
ก็นี่ไง
ไม่ได้
เอาก็เหลือทางนี้ไง
เพราะว่า อันนี้เป็นอันนี้ก็ต้องปิด
ก็ปิดไงแล้วไงนี่ไงเอานี่เดี๋ยวช่องนี้ไง
อยู่ทางเดียว โหดูดูปิดอะไรกันขนาดนั้นน่ะฮะ แบบจุดที่เดินก็เดินเอาเลยนะจ้ำเลยนะจ้ำดึกๆเลยนะ อ่ะมิมิลินคุณพ่อรู้แล้วอาจนะ ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้มันปิดหมดแล้วไงตัวเองล็อกตัวเองไว้ทำไมอ่ะ ไม่ได้
เนี่ยตอนเดินเนี่ย
ปิดอย่างวู่วามอ่ะ
ใช่
แล้วย้อนกลับมาทำ ย้อนกลับมาทำไม
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชนะแล้ว
โอเค
โอเค หนูอยาก
เราอย่าปิดอย่างวู่วามสิ
โอเค หนูอยากให้แม่เริ่มก่อน
มาเล่นกับคุณพ่อมามิลิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะไป
เอาตัววางก่อนมิลินวางตรงไหน
เริ่ม
นี่
โอ้โหวางนี่เหมือนกันไป
อ่ะเอานี่นะ
หนึ่ง
ดินแพ้แน่ถ้าดินไม่กั้นอ่ะ
เดี๋ยว อันนี้มันกั้นจุดไหน กั้นอย่างนี้ใช่ไหม
มา อันนี้ก็กั้น
กั้นกั้นจุดนี้ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็กั้นสองอันนี้ใช่ไหม กั้นดีๆอันนี้มันปิดแล้วนะ
ค่ะ
ย้อนไก่สิ ดูเออ อย่าไปเอาเอาเอา
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่
เดินของตัวเองบ้างสิ
มันไม่เดินของมัน อุ้ย
คุณพ่อใกล้จะจนมุมแล้วลูก
อืมใช่
พ่ออย่าปิดหมดนะห้ามปิดหมด
อืม อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
มันฉลาดนะเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้ลงเลย
เธอโทรศัพท์ฉันอยู่ไหนอะเดี๋ยวเขาจะมาส่งของอะ
มานึงมานึง
ไม่
มิลินสู้สู้
ไม่เดินกลับหลัง
ยังไงมิลินก็ชนะแล้วล่ะตอนเนี้ย
เฮ้ย
ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้
เออ เดี๋ยวนึงดิอย่าเพิ่ง
ก็บอกแล้วไง
เอออ่ะมิลินชนะ ชัวร์
เพราะว่าพ่อก็จะออกมา
มิลินเถอะไปหน่อยมาเบียดเลยล่ะเออ
ไม่หนูขยับไปไม่ได้
อ่ามิลินชนะ เอาไปชนะ อืม โอเค
ชนะแล้ว
เย้ ไหนเย้ดิ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่กัน
โอเค
หนึ่งสองสามไปหนึ่ง สาม
อุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม ทำฉันใช่ไหม
อ่ะคุณพ่อนะ ตรงไหนรูไหน รูนั้นนะ
It's okay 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 ไม่เป็นไรดูตัวเองกันเก่งมากเลยพี่เอ็มเก่งไหม พี่เอ็ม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 เก่งพี่เอ็มเก่งไหม
ไป
ไม่เป็นไรเอ็มอาร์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 ใจเย็น
ปิดไม่ได้เดินออกไม่ได้ นั่นนะปิดไม่ได้แล้วอ่ะปิดตรงนั้นได้
เอ็มอาร์ใจเย็นไม่เป็นไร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  พี่บอกแล้วไหม
เอ้ยไปนึงเออ
ไม่ทำอะไรไม่ทำ
ต้องเหลือทางนี้พ่อห้ามปิดนะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ใช่ไหม
มาสิมาสิ บุกอะ เฮ้ยนั่งกล้องมองไม่เห็น
ตาใคร
ตาหนู ต้องเดินอย่างเดียวแล้วนะ ตรงไหนเนี่ย มือมือเรา
ไม่ได้
เออรู้แล้ววันนึงเดี๋ยวต้องกวน อ่ะหนู ได้ตรงไหนเนี่ย นี่นี่นี่หนูต้องอยู่ตรงนี้หนูอย่าโกง อ่ะหนูชนะหนูเดินจากตรงนี้ข้ามมาตรงนี้หนูข้ามสองขั้นจริงๆคุณพ่อไม่ได้โกง ชนะแล้วหนูอะ หมดแล้ว
ชนะแล้ว
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม
ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเกม
สนุกไหม
สนุกค่ะ
เขาวงกต
หนูชอบไหม
ชอบค่ะ
คล้ายๆเขาวงกตเนาะ
ค่ะ
สร้างเขาวงกตไว้ดักฝั่งตรงข้ามนะคะก็ได้ใช้ความคิดด้วยได้ฝึกสมาธิด้วยแล้วก็ได้พาลูกออกจากจอด้วย
ดัก ดักฝั่งตรงข้ามหรือดักตัวเองคะ
มิลินชอบไหม
ชอบ
ชอบดีมิลินชนะตลอดเลย
อ่ะ
วันนี้หมดเวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิลินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ